สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานหน้าที่ว่าการอำเภอ โน้นอย่างวะโนนคูณเนี่ย อำ อำเภอโนนคูณตำบลโนนค้อ จังหวัดศรีสะเกษครับผม โอ้สนามบ่ธรรมดา คืนก่อนก็มีหมอลำใหญ่มาลงครับเสียงอีสานมาลง ของเขาเป็นคืนสุดท้ายครับ ตอนนี้ก็ ติดตั้งแล้วไปแล้วครับ โอ้ยขอเฝ้าไปดักหนู ไปเก็บบัวมา เอาฮอดพี่ไปฮับเด็กน้อย ฮับเด็กน้อยอันรถบัสปะกู้พังนั่น ฮับมาแล้วก็เฝ้าไปแล่นไปดักหนู เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเบิ่งว่าหมายมันเป็นจังไดหมายงามบ่งามส่ำใด เออเออ เออเอ้ยเฮ้ย บักล้าน บักล้าน ล้าน บักล้าน มึงได้ยินวะเนี่ย อ่า ลบบ่ได้เด้อแล้วแต่บุญแต่กรรมเด้อบ่ลบบ่ได้แล้ว แล้วแต่บุญแต่กรรมเด้อ อันแม่นนี่หลีติล่ะว่ามันขวางตะเวียนนี่หลีติ
ไอ้ผมบอกนะผมบอกแค่ว่าคนเล่าซื่อๆนะผม ลองชิมว่าลองชิมว่าไปฟัง ฟังมันนี่นะบอกผมเร็ว
วินไก่ตกดินแล้วครับ มาแผนกวินไก่เรียบร้อยแล้วครับ ตูมกันลงเรียบร้อย เป็นศิลปินกันลงเรียบร้อยครับ มื่อนี้เขาไปดักหนูอยู่มุมบุญครับ ย่างไปทางนี้ประมาณ โลนึงครับประมาณโลนึงบ่ไกลครับ ได้ยินเสียง แต่ รถไฟกระชากวิญญาณเลยได้เฝ้ามาคลิปก็บ่ได้ถ่ายครับเฝ้ามาลงไฟ แต่วันนั้นย่างมาก็ บ่ทัน น้องลงก่อนแล้วไปแล้ว เตรียมการไปแล้วพี่น้องครับโอ้ จอดรถจอดล้าเรือๆครับเมื่อนี้ ครับ ก็รอเครื่องปั่นปั่นขึ้นก็เอาคานหน้าขึ้นก็จบแล้วครับคานหน้าขึ้นก็เช็คระบบไฟก็จบแล้ว แต่ละมื้อบ่มันก็บ่เคยมีปัญหานะครับ อืมตรงไปเนี่ยต้องเป็นบ้านโนนค้อผมเบิ่งมันมีอีกหมู่บ้านหนึ่งใหญ่เลย เพราะว่ามันขึ้นตำบลโนนค้อนี่ หรือว่าอันนี้ยังผมยังบ่ฮอด ตัวอำเภอโนนคูณอันนี้ที่ว่าการซื่อๆ แต่ตัวอำเภออยู่พู้นติหึ อาจสิเป็นไปได้เดะเนาะ เพราะผมก็บ่เคยผ่านอำเภอนี้จ้ะ อาหยอยก็กำลัง ต่อไฟครับ ต่อไฟของเจ้าของ เด็กน้อยผู้ใดต่อแล้วก็นั่งเล่นอยู่ซั้นแหละครับ นั่งขี้โม้กันอยู่นั่น อืม มีไฟหยังน้ออยู่ทางพู้นบ่ได้ย่างไปเบิ่งเลยทางห้องน้ำห้องท่าจักอยู่ทางใด อาบน้ำไสยังบ่รู้จักเลยพี่น้อง มาฮอดก็ ตั้งเวทีเลยตั้งเวทีแล้วแล้วเพราะว่าต้องเร่งเอารถ เอารถเจ้าของไปรับเพราะว่ารถของแผนกอื่น เขาต้องเฮ็ดงานต่อครับรถ รถผมที่แล้วก่อนหมู่รถเวที รถเวทีอ่ากับนางร้านน่ะที่ลงของก่อนหมู่ ก็ได้กลับไปรับเด็กน้อยครับ ได้บ่เหนือบ่ากว่าแรงก็ต้องช่วยๆกันไปครับ มัน สบช่วงจังหวะมันเราว่างครับช่วงรอยต่อเราว่างพอดี แต่ถ้างานมันไกลงานมันเร่งก็อาจสิบ่ได้โงกลับไปช่วย ครับเราก็ต้องเอาหน้างานเราให้แล้วก่อน ทางพู้นก็อาจสิให้เพิ่นเหมารถหรือหยังก็ว่ากันไป ครับ ให้ทางผู้บริหารเพิ่นว่ากันเอาแต่นี่หน้างานเราพอแก้ไขได้ก็แก้ไขกันเองครับ บ่ต้องให้เพิ่นมาปวดหัวมาหนักใจนำเรื่องเล็กๆน้อยๆ ครับแก้ไขช่วยกันได้ก็แก้ไขไป มื้อนี้ก็สิไปหาซันต่ออยู่ครับเบิ่งหมายแล้วทรงคืออยู่ แต่บ่รู้สิเป็นหนูหยังหนูน้อยหรือสิหนูท้องขาวซั้นล่ะ อยู่เลาะข้างทาง ครับ ภาวนาเอออย่า บ้านนี้อย่าหาหนูคักเด้อ <laughs> เหียไว้จากตัวสองตัวเพราะได้ ตุนตืมเสบียงแน่รู้สึกว่าตอนนี้ เสบียงเขา ร่อยหรอลงไปเต็มที่แล้วครับ มันมีหมายได้แบบเข้ามาแล้วแบบงามๆจ้าเถี่ย ไปมีแต่หม่องเขา บ้านบักลาเป็นได้ได้บ่ มื้อวานหม่องเขาไปหานั่น อยู่อันคนกันทะกันทะลุมก็มาหาอยู่นี่สามสี่มื้อต่อกันแล้วเด้บักลา โอ้ยบ่วงบ่สู้จักอันพยายามกับตาหมักตอนเช้าครับ หนู จบปริญญาไปแล้วครับมันมันเก่งหมดแล้วเพราะว่าเพิ่นมาก็เอาทุกรูปแบบทั้งกับทั้ง บ่วงลวดทั้งตันตอกทั้งอย่างเพิ่นเพิ่นก็ทุก สเต็ปคือกัน โอ้ย สนามมือนี้ถือว่าโอเคเลยครับ กว้างขวางครับสมบูรณ์แบบ เหลือแต่เรื่องของน้ำว่าที่เป็นจังใดแต่ละแต่อืมแม่นสถานีตำรวจแล้วอยู่นั่นน่ะ มีสถานีตำรวจมีอำเภอมี อาคาร อเนกประสงค์ก็น่าที่รอดแล้วนะ สระน้ำสระบัวก็ใหญ่อยู่มันน่ามีปัญหาเรื่องน้ำนะผมว่า แค่คิดไว้แต่ว่า ครับ โอ้มานี่ก็มาพ่อบ้าวอีกแล้วเนี่ย ครับผม โอ้แล้วพี่น้อง เอออยู่นี่เป็นอีลุ่มเมื่อวานนี่ เป็นบ้าวจุฬาหางยาวเต็มเลย ยามเมื่อคืนเนี่ยเสียงธนูนี่ดื้อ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 เสียงธนูม่วนเลย โอ้มีตัวเดียวเมื่อนี่ ครับ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไปเท่านี้กันครับพี่น้องครับ ฝากคลิปมุมสูงไว้เท่านี้กันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ